สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะพบกับ LGR Letgetrich ออนไลน์นะคะ วันนี้เราอยู่กับเกมบน Telegram กันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ Christmas Eve นะคะเพื่อนๆก็หวังว่า Dungeons and TONS จะ ไม่แจกความ lucky นะ <laughs> สำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นเกมสายซิ่งนะคะเพื่อนแบบซิ่งจัดๆเลยนะ อันนี้ความเสี่ยงสูงมากนะคะ ที่บอกความเสี่ยงสูงนะคะ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยหรือว่าตัว ยู ไอ ของเกมนะคะ เป็น NFT ที่สามารถซื้อขายได้บนเว็บทั่วไปที่คนเขาจะซื้อลิขสิทธิ์เพื่อที่จะเอามาทำเกม NFT นั่นเองนะคะ หน้าตาเจ้าตัว NFT เนี่ยก็จะเหมือนกับเกมเมื่อ สาม ปีที่แล้วนะคะ ถ้าใครเคยเล่นนะคะ ซึ่งตัวเราเองก็เคยเล่นเหมือนกันนะคะสำหรับเกมตัวนี้นะ เพื่อนๆเห็นโลโก้น่าจะรู้กันดีว่าเกมอะไรนะคะ ก็ตัว monster อะไรต่างๆเนี่ยก็ลองสังเกตเอานะคะว่ามันใช่หรือเปล่าเนาะอ่ะสำหรับความเสี่ยงนะคะ เราให้ ประมาณ แปดทับสิบ เลยนะคะ หรือ เก้าทับสิบ เลย เพราะว่าตัวเหรียญเกมนะคะ ไม่ได้ list เหรียญนะคะ จะเป็นการ swap เหรียญในเกมออกมาเป็นทอนเท่านั้นนะคะ ไม่มีการ list ที่อื่นใดๆทั้งสิ้นนะคะ อ่ะ ความซิ่งของเกมนี้นะคะ ก็คือว่าถ้าเราสุ่มได้ตัวดี อันนี้ก็วงเล็บอีกแล้วนะคะ ว่าต้องใช้ดวงนะ ถ้าสมมุติว่าเราสุ่มแล้วได้ตัวดีๆเนี่ย ก็ อย่าง Mythic นะคะ จะคืนทุนภายในครึ่งวันนะคะทุกคน สิบสอง ชั่วโมงคืนทุนนะคะ Legend เนี่ยก็ หนึ่ง วันนะคะ Epic เนี่ยประมาณ สาม วันอ่ะก็ถ้าใครดวงดีได้ เจ้าตัวสีม่วง Mythic เนี่ยก็ คืนทุนแน่นอนนะคะอ่ะแต่ถ้าใครเปิดงบน้อยเนี่ยเปิดแล้วได้ rare ได้ Epic เนี่ยก็จะต้องรับความเสี่ยงให้ได้นะคะว่าเราสามารถเอาเงินตรงนี้เนี่ย หายไปได้นั่นเองนะคะก็เหมือนที่เราบอกทุกคลิปนะคะการลงทุนมีความเสี่ยง ตัดสินใจเรื่องการลงทุนให้ดีๆนะคะ เพราะว่าเงินอยู่ในกระเป๋าเพื่อนนั่นเองนะคะ ราคากล่องตอนนี้นะคะอยู่ที่กล่องละหนึ่งทอนนะ แต่ถ้าเพื่อนเติม สิบ กล่องขึ้นไปนะ สิบ กล่องขึ้นไปเนี่ยเขาจะแถมให้หนึ่งกล่องนะคะ แล้วก็ถ้าเป็น ยี่สิบ กล่อง อ่ะก็จะแถมสองกล่องค่ะ ยี่สิบ กล่องขึ้นไป ประมาณว่า สิบ กล่องแถมหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะ โอเค ก็ราคากล่องจะขึ้นเรื่อยๆนะคะเพื่อนสำหรับใครที่มาช้าเนี่ยกล่องอาจจะราคาเป็นสองทอนหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็อันนี้คือเขาพูดกันมาอีกทีนะคะ ในส่วนของเดฟหรือ คนพัฒนาเกมเนี่ยเขาก็ไม่ได้แจ้งในส่วนของตรงนี้มานะคะ ก็ลองมา ดูตัวเกมได้นะไม่มีอะไรยากเลยเข้ามาแล้วก็ให้เรานะคะเลือกว่าเราจะเติมมาเท่าไหร่ขั้นต่ำคือ ศูนย์จุดหนึ่ง นะก็เพื่อสามารถซื้อมาเก็งกำไรเหรียญได้นะแต่ว่าค่าฟรี หรือค่าแก๊สเนี่ยมันค่อนข้างค่อนข้างที่จะโหดอยู่นะคะเพื่อนก็สมมติใครจะเติมมาห้าเนี่ยก็สามารถเติมตรงนี้แล้วก็กด deposit ได้เลยนะคะ ตอนแรกเนี่ยเขาจะให้เรา connect wallet นะ เราก็เลือกไปเลยใครใช้กระเป๋าไหนก็ connect ไป แล้วก็ deposit จากนั้นมันก็จะเด้งหน้า pop up นะอ่ะแบบนี้นะ ก็ให้เราไป confirm ในแอปนะ ซึ่งอันเนี้ยเราเติมไปแล้วนะ เพื่อนๆก็เปิดมาได้ตามนี้เลยนะคะ ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ก็ได้มา Epic สองตัวนะคะ แล้วก็อีก สาม ตัวเป็น Common นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าได้ เก้าร้อย เหรียญต่อวันนะคะ ซึ่งคำนวณแล้วเนี่ย เก้าร้อย เหรียญ มันจะอยู่ที่วันละประมาณ ศูนย์จุดหกเจ็ด นะคะเพื่อน เราลงทุนไปทั้งหมด ห้า ทอนนะคะ ห้ากล่องนะคะ ก็ หาร ศูนย์จุดหกเจ็ด นะ โดยประมาณก็จะคืนทุนภายใน เจ็ด วันนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยเปิดได้ตัวม่วงตัวทองนะคะ ยังไงก็ประมาณ สาม วันแล้วก็ หนึ่ง วันแน่นอนนะ คือถึงบอกว่ามันซิ่งจัดๆนะ ถ้าใครยอมรับความเสี่ยงได้ ก็ลองมาหยอดเล่นได้นะ สักแบบกล่องสองกล่องเผื่อดวงดีนะ เพราะว่าเราเห็นคนที่เขาเปิดนะคะ ก็ดวงดีเปิดกล่องเดียวได้ mythic ก็มีนะคะเพื่อน เนี่ยเห็นปะ เขาเปิดกันสองกล่องได้ Epic มาหนึ่ง rare มาหนึ่งอะไรเงี้ย อ่ะก็ ถือว่า rate มัน เหมือนปล่อยนะ แต่ว่าไม่ปล่อยให้เรานะ รู้สึกว่าทำไมกัน <laughs> เนี่ยเห็นปะเขาเปิดกล่องเดียวก็ได้ mythic ก็มี epic ก็มีนะคะ ก็อยู่ที่ดวงเหมือนเดิมนะคะ แค่นี้เลยนะคะ ไม่มีอะไรเลย พอเราได้ตัวเหรียญมาแล้วใช่ไหม เราก็เอามาถอนหน้านี้นะเพื่อนๆหน้า swap แล้วก็ถอนขั้นต่ำเนี่ยหนึ่งร้อยเหรียญนะคะ แล้วก็สูงสุดได้ สองพัน เหรียญนะคะ สำหรับคนที่ถามว่าอ้าวแล้วคนที่ได้ตัวที่เป็นระดับ rare ๆเนี่ยมันได้มากกว่า สองพัน เนี่ยถอนยังไงนะคะ จำกัดแค่นี้ต่อวันหรือเปล่า ก็คือเราสามารถถอนสูงสุด สองพัน ต่อครั้งนะคะ เราจะถอนกี่ครั้งก็ได้นะเพื่อนๆ อย่างเช่นเรามีหมื่นเหรียญเนี่ยเราก็ถอนไปเลยห้ารอบอะไรแบบนี้เนาะ อ่ะจะได้ไม่งงกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของทอนเราก็สามารถเอามา swap เป็นตัวเหรียญได้ อย่างที่เราบอกก็คือบางคนเขาเติมทอนเข้ามาเพื่อที่จะซื้อเหรียญไปเก็งกำไรนะคะ ก็สามารถทำได้ แต่ว่าค่า fee เนี่ยมันค่อนข้างสูงนั่นเองเนาะ ก็ลองมาคำนวณนะคะ เผื่อมันคุ้มเนาะ อ่ะ ถ้าเหรียญมันราคาขึ้นกว่านี้เนี่ย แล้วคนเข้ามามีตัวพูเพิ่มมากขึ้น เหรียญอาจจะขึ้นนะคะ แต่ว่า ไม่มีการ list เหรียญขึ้นกระดานไหนทั้งนั้นนะคะ ก็ยอมรับความเสี่ยงกันเอาเองนะคะสำหรับเรื่องนี้เนาะ สำหรับวันนี้นะคะก็มีง่ายๆแค่นี้เลยเพื่อนๆสำหรับเกมซิ่งๆในวันคริสต์มาสนะคะเพื่อนๆก็ขอให้เพื่อนๆ lucky โชคดีเปิดได้ Mythic Legendary ก็แล้วกันนะคะ ส่วนตัวเนี่ยเดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันอีกทีนะ อาจจะมาเปิดเพิ่มหรืออะไรต่างๆ ยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยละกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย